สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 新年快乐新年快乐ซินเจียยู่อี新年发财สวัสดีวันตรุษจีนค่ะ สวัสดีปีใหม่วันตรุษจีนนะคะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจทุกท่านนะคะ รวมถึงลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ตลอดปีตลอดไปนะคะ วันตรุษจีนนี้ ขอให้มีความสุขร่ำรวยนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะคะ สมพรปรารถนาเลยนะคะ บวงซือยู่อีบวงซือยู่อีคิดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้สมปรารถนาอีกรอบ ตรุษจีนปีนี้ใครที่ยังไม่มีของขวัญนะคะ ให้สำหรับครอบครัวนะคะ ที่ดินแปลงสวยนะคะของอนิชานะคะมอบที่ดินผืนนี้แทนความห่วงใยนะคะ สิ้นปีนี้ร่ำรวยเงินทองค่ะ ซื้อที่ดินนะคะ ซื้อหนึ่งแปลงนะคะ เหมือนได้ฟรีอีกหนึ่งแปลงเลยนะคะ มาพบกับโปรโมชั่นนะคะของที่ดินเรานะคะเฮงเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีค่ะ ชินเนียบาชัย เฮงเฮงเฮงสวัสดีค่ะ